ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
จังหวัดเชียงใหม่มีวัดเก่าแก่อายุกว่า 500 ปี ชื่อวัดศรีสุพรรณ ภายในวัดมีการก่อสร้างพระอุโบสถเงินทำจากวัสดุเงินและดีบุก โดยก่อสร้างจากรากฐานของพระอุโบสถเก่าแก่กว่า 500 ปี ตัวพระอุโบสถเป็นปูนและหุ้มด้วยเงินลายวิจิตรแบบคติล้านนา เช่นเดียวกับยอดหลังคา ประดับลายนกหัสดีลิง มีหัวเป็นช้าง นกวายุภักษ์ ด้านหน้าเป็นมนุษย์นาค ท่อนบนเป็นคน ท่อนล่างเป็นนาค กำแพงแก้วรูป 12 นักษัตร บันไดทำเป็นลายน้ำไหล ด้านในเป็นรูปทศชาติชาดก เช่นเรื่องพระชนกเป็นต้น ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระประธานนามว่าพระเจ้าเจ็ดตื้อ ปางมารวิชัย ทำด้วยทองสำริด หน้าตักกว้าง3 ศอก สูง4 ศอก เป็นพระพุทธรูปเก่า คู่วัดศรีสุพรรณ มีปาฏิหาริย์มาก พระอุโบสถเงินแห่งนี้ห้ามมิให้สตรีเข้า เนื่องจากมีตำนานการฝังเครื่องรางของขลังไว้ใต้พระอุโบสถ และผูกวิชาอาคมเทวาอารักษ์เอาไว้ หากใครฝ่าฝืน อาจมีอันเป็นไป แต่หากใครเคารพเชื่อฟังจะได้รับมงคล ชีวิตเกิดความเจริญรุ่งเรือง ด้านหน้าพระอุโบสถมีองค์พระพิฆเนศชาวเหนือ เรียกพระปิษณู ชื่อว่าเป็นเทพบันดาลความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ และเป็นธรรมบาลที่คอยคุ้มครองพระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชน หากมีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่ อย่าลืมมาขอพรที่พระอุโบสถเงินแห่งเดียวในโลก ที่วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ พระอุโบสถที่ฝากงานศิลปะไว้บนแผ่นดินล้านนา ถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เป็นมรดกล้ำค่าของแผ่นดิน
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro.